โย่ทราบทุกคนครับผมอันนี้ครับกันลงไปเตอร์สติโพนี่นะครับผมอากาศข้างนอก yeah, <hung> 6องศาครับลมเยะลมแรงมากครับ ah. ดูเนี่ยครับผมนี่เตอร์สติโพนี่เลยฮอลิเดย์อินมานครับเดี๋ยวพาไปกินข้าวกันนะครับทุกคน let's go my boy let's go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 

What we need to no, they, they gotta Yeah. Suit yeah. They gotta sit it <laughs> What? Bad, bad, bad. Can you go? No, cause they gotta you gotta get a waiter. Oh shit. Yeah? fast. Five. Uh -uh. Five? Oh, okay. That's one. Let's Yeah. yeah. <laughs> All right. I'll be here. You go first. Yeah, yeah. Mm -hmm. yeah. โคตฟิล์อะฟิลอะอเมริกาจัดอะเฮียเป็นไงเฮียเฮียเป็นไงได้ได้เรื่องนะเราจะเล่นพนันม้าครับทุกคนเดี๋ยวมาดูผมเล่นด่อนแอไม่ได้เฮียแกร์บิงแกรบิงริงแกรบิงเวสกูยเฮียเฮียเเฮเียเียเยเย โอเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งอาหารนะครับผมทุกคนนี่ครับเยสเทเอาเรื่องที่พี่ก็าบอกว่ารวมแล้วาสามสิบก้อนมันมีไก่นะทุกคนเดี๋ยวไปเปิดดูเอาเองเบอร์เกอร์นะครับมีแซนด์วิชเบียร์พิซซ่ามีพาสต้านูโตรีเอ็กซ์แซลเลอละนั่นแหละ เนี่ยเพื่อนอะไรวะวิงเออเอาวิงมาสิบชิ้นใช่ปหมอันนี้มันพิกกินชิ้นเดียวเดี๋ยวสั่งขค่ะแล้วสามสิบวิ่งสี่สิบดอลลาร์เพื่อนเยอะไปเยอยเยอะไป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 เียเอากลับไปกินนู่นเลโอ้เยอะไปเพื่อนเอาสิบวิงมาก่อนแล้วก็ลองอย่างอื่นอ่ะ เออสิ่หนึ่งันละทักอย่างวะที่เรากิดเล่นกันได้มึงดูในไหนไทยเลยใหม่ไทยใหม่ไทยอ่ะเออมาหรูเคือปรับแรงนี่นะสั่งเลยนะพี่ของอ่อนบีคีโบนี่ยิบซื้อเหรียญนะครับวิ่ง เว่งชิมิแม่งสิบเหีสองคนสองไม่สี่ีบงสีไม่ต่สิบห้าเหรียญหเหรียญนะครับเดี๋ยวซอสนะมัาจะมีซอสให้เลือกเี่ยูมิกเิกันีนี่ีผมอาจจะกินอันนี้กันเอ่อเฟมิงเฟมิงฮันนีนะชอสเผ็ดซอสเผ็ด So what you think the sauce? We can spicy chipotle. How about how about this one? Framing hot honey We can just one we get, sauce. You should get this one. Why not? Yeah, maybe, maybe yeah, yeah. He's gonna get this one. Too much. I, don't, I know, oh, okay. I know. I know it's too much. What? I ice cream. No, this one. <laughs> I've you before. Jemai Kanjok. want to do six? is good. He's not that, that's some shit, yeah. Jemai Kanjok is good? No, no, You don't know? Oh, yeah, yeah, yeah. I'm, I'm ready, right now. What would you get? I got mild wing. What you get? What you get? What you, you get? I got um, I got a ten-piece wing with a, with a lemonade. I got them bitches extra hot though, the hottest one. Uh, I got some macaroni. Uh, and that's it. No, I'm just playing. I didn't get a macaroni. I'm lying. I just got a 10-piece wing and a lemonade. I'm really not that hungry, but I just wanted some thirsty pony. You know what I mean? So, so yeah. Yeah, about this one. What's about you? Um, I just got... Yeah, yeah, you can talk about I it. I just got some wings, a water for the hose. Yeah, man. Tonight, we get some good food tonight, bro. Oh, okay. นายไเก็บสัมกูดฟันีเฮยเเฮ้ยมาว่ตเก็บราอะไรเนี่ยไม่กำลังคำนวณอยากอยากลองเชื่อคุณสุ่มอ่ะตัวนี้ไอ้เจมไปเรื่อยเลยวะไอม่เอาไปเรื่อยเลย ถ้าได้ได้คูณเก้าแต่มึงคิดว่ามันจะได้ไหมล่ะได้เพียงแค่น้ำนิ่งเยอะเอียงแคเพียงนี่น่าจะโอกาสไม่แต่มึงคิดมึงคิดว่าไงมันจะชนะตลอดเลยไงเนี่ยโอกาสห้าแรงสองตัวสองดอะเพียงแ่มันใช่เงียวสองเหรียญไปสั่นวินหนึ่งเหรียญแล้วก็คูณคูณห้าเนี่ยเบ็ดคอร์สเนี่ยใช่คุณครูโอ้ยโอ้ยร้อนวะอันนี้ได้เท่าไหร่ได้เดดเคจ่ายเงินมะ เ,เที่อวมาเล่นไง,ไงอ,อ,อ่ะชาติบทค้างดิรอเเที่ยวอะไรวะอ๋อเที่ยวสวิตช์มเชอร์ฮะเที่ยวอะไรวะถ่ายคลิปกูด,ดูดูโง่เฮียไม่เป็นไรเพื่อนคร <laughs> ั้งแรกไงมันก็ต้องอย่าง,งาน,นี้อ่ะนั้นห้องนะครับ <c oughs> เดี๋ยวเราเราพาไปดูนู่นวะกูเผื่อชนะวะเฮียเผื่อชนะ <coughs> yeah. Yeah, it's, it's like a scratch off. How? No? Oh, oh, oh. Uh, for what? How? Did you pay for it? They got it. You paid? yeah. you yeah. uh, You scratch it off. Ah. Uh, uh, what da. is it? winner number Um, quarter. Little... No really? Your numbers gotta match. Now like you gotta be the same numbers. Oh, Same number. This? No. Why is winning number? You gotta match the numbers. Like, I don't know the numbers, but if you get like a five and a five, it's a matching number. Match number between yeah. up and down. Yeah, yeah it just gotta be a matching number. And um, if you reveal this, if you get this. Uh, it's five times the amount. Oh, you know, So if you get five and five and you get this, it's $50. I got one half. Oh, that's cool, man. You want to try it, bro? I got it, I got it. Thanks. No. This, this one for, for him. Five, man. All right, what? Yeah, yeah. kid. Okay. Four dollars. Four dollars? Wait, but what the fuck is this? this... I don't know, bro. I never tried it. Rest, rest. You bet one dollar. So, you bet. Oh man. No, no, no. I just want ข้างใน n อ i ้เข t t ไม่รู้ว่ามันจะถ่ายถ่ e ่ายถ o ายถ่า่ายาายถ่นยถ่ยถยายาเถาเถาเยยถ่าลายน่า่าย่่า่าย่าายถ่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 ่าย่่่่่ กระดาษด้วยนะทุกคนเข้ามาดูนี่กระดาษนี่เพื่อนเพื่อนเพื่อน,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 นกำลังเกาะครนะเก็ีเยแค่นี่เลยกนะัน แข่งม้านะครับทุกคนข้างบนเนอะมันก็มีตู <laughs> ้อะนุ้งอับช่างแม่งอะรอะครับเดี๋ยวรอข้าวมานคนเดี๋ยวรอข้าวมาครับ <laughs> We get some good food tonight bro yeah <c oughs> That is the. is วันครับผมอันนี้ใหญ่ใช่ไหมใหญ่ลาชนะครับ3ามสองออนนะน,นี่ทุกคนเหี้ยว่ะเหี้ยมันใหญ่หรวะใหญ่นี้ก็แบบขวดใหญ่อะแก้วใหญ่อะไอ้เหี้ยเอาเรื่องนะเฮียแก้วเดียวอยู่อะไม่อยู่ให้มันรู้ไปอะเฮียเฮียเอาสุดวะเฮีดให้หายแอกหน่อยอะ ไงเฮียส,ส,ส yeah. uh, ุดไหมอ่าอันเนี้ยแล้เนี้ยเบียร์ช้างไอ้เหี้ยมามาเดี๋ยวกูลองมั่งเดี๋ยวกูให้จูดถ่ายอ่ะลองถ่ายดีตรงกลางกลางนะเพื่อนนี่นะทุกคนอันนี้อันนี้อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรแฮเฟ่ย์แฮเฟรย์แฮปเฟรย์แฮปเฟรย์เชียร์สบอว์หวานฮะ That's sweet Yeah อันนี้ฟิลแบบกลมกรอบนะครับลอยๆนะแบบเนี้ยชียสเย่ยนี่เปรี้ยวเปรี้ยว,ยว,ยวซ่าๆนะแล้วแต่ทางแล้วแต่าทางทางผมว่าได้ขู่ได้ขู่กินได้ข่เลยไล่ Probably <Right>. Sure yeah. yeah Try it bro It's good bro You want to try? Try it, bro. Okay. Do it. Try, okay. yeah. Just, like, hey. yeah, let's do it, bro. <laughs> เดี S <S 11. 11. 5. 11. 5. 11 uh ่ย10กี่เลวยี่สิบเอี่ยนนะต่างกันแค่สองเหรียญเนาะกางกับใหญ่กางกับใหญ่สัดจัดตันใหญ่กว่าเจี๊ยบเจ๊เอาเรื่องวะ Thank you Oh my god Look at this Oh my god Wings ได้นะครับวิงส์อ้าวกินเหญ่ละกลไม่รู้ว่ะจัดเลยสุดแล้วทุกคนนั่นเรื่องนะสุดนล้วเอาเรื่องนะเยอะหอมวะนี่นะอโอ้ ได้อร่อยเลยโอ้มีคข้วเบียร์แบบโอ้อไม่แด่ข้าวทั้งวันอะใหคแดเป็นล้วยน้มีมือเดียว โอ้โหดูควันเลยทุกคนหืมบางยิ่งโอเคบราอุคิดดิสมานะครับสติกโอ้โหมว่าไหวไหมเนี่ยกินหมดเนาะหมดไอเนี่ยหมดไอเนี่ยเีไยนายไม่ไหวแล้วเพว่าหมดไปเยอะแล้วเนี่ยอืมทั้งวันเหรอจริงหรือยัง กลัวไปหากัับเดี๋ยวเขาเอาจาร์เบ็กนะนี่ครับทุกคนนะนี่นะทุกคนมี m มก c h e e s นะครับมี Fries นี่นี่เป็น Sweet Potato นะก็16ออนทีโบน โอ my god โ oh อ my god ปังเกือบเลยมาว่าอะไรมา yeah แม่ต้องมาลองนะทุกคนใครมาสเต็กเท่านั้นนะครับถ่ายให้หน่อยด้วยแบบถ่ายรูปอะได้รางวัลมาสองอกกูเล่นหมดอยู่หรอหมแล้วแหละอ่สิบสองดอ

อาอเรื่องนะเป็นกระเบียก็โคตรดีเชี่ยเรื่องนะกูได้ร้านโปรดแล้วร้านโปรดเลยเห็นไหมดูดิคนถ่ายดีแท็กคนถ่ายดีแท็กดูแต่รูปไม่แย่กูได้ไว้ให้จำได้ว่าร้านนี้อร่อยอ่ะอืมงอ

วันพุธไหมไม่รูเที่อะไรล็อตซอนอะไรไม่รู้เนี่ยหวานเจี๊ยบเลยซอสอะไรไม่รู้เี่ยนี้ไปใมาขอจ้วงอันนี้ก่อนเนี่ยอันนี้แหละของแท้โอยคน โอมากะทุกคนเชี่ยไม่เคยกินแบบอย่างเงี้ยก่อนเลยนะผมไม่เคยกินนะไม่เคยกินหรอร้านสเต็กดีอย่างเงี้ยโอ้โหมีเดียมแล้วอ่ะอันไหน หอมอะอืมเรื่องมแช้ารีกืมองเรื่องนะ่อนะไนเนี่ยนี่ละอกให้จูด้วยฝากมึงหันได้ป่ะขยพยายมเยอะไหมได้ได้ ไม่กันซื้นนะครับทุกคนสวยๆวยวหรอตัดได้ไหมะไรเนี่ไม่ตัดกระดูกเลยตัวนี้แลตัดตัดเือ่ะออันไ้มหอมไหม เนี่ n คนไม่รู้อะสดอะแมงจวดอะหอมจักูลืมไปว่าเพื่อนกูบอกว่าเตรข้าวมาให้น่ะก็เมนูอแบบอือปลาะ เค็ม,มครีมอันนี้เป็นไรม่รวะจัวมีมันๆเลย เชี่ยนี่อะไรไม่ไม่อร่อยเลยวันเนี้ยไม่ชอบเนะลย<ะ>มันคืออะไรเีได้ฟิลแบบมันบดอลองมาได้ลังไหมสัตวิ่งอ๋ สเต็กที่เป็นือสเต็กดีจริงที่อย่างนมันเหมือนที่ไทยอะคันรักปีวะทีโบนสมอลทีโบนนะ กินอย่นี้โคตรอร่อยนี่ยนั่ง,ง yeah. ส่งเมลไปแล้วใช่ไหมออก็ไปดเลยแล้วก็ตัง้งพาร์ทโรใหม่เจะวิ่งเพิ่มหรอเท่หรอว้อ คำว่าเทอร์เรียวินห้าคือว่าจัดชุดใหญ่เลยไหมแล้วค่อยถ้าเหลือก็แป่งกัลับเยอะรำบาไม่ได้อ๋อน่อ้ดเจ็บในรอบเฮ้ยไอ,อ,ยอยตอนดีพาร์อ,อ่ะ ไอ้ด้านบนเน่ะที่มันให้ใสพ่พาสต์ส่วนเก่าก็คือรหัสที่หนึ่งตั้งไปคันใหม่อ่ยค่ะแล้วก็ด้านล่างก็คือพาสต์เกินม่เออโคตรเหนียวนี่หมายเท่าไหร่หรอร่ะตอนเนี้ยขายเนี่ยสิบสองสิบสองถ้าสั่งเ,เพิ่มเท่าไหร่แล้วเมื่อกูขอเาคาเหร <9. 5. S 1> ียญที่ไหล่ะราคา่เหรียญอะไรราาเหรียญเฮียเงี้ยสิบเอ็ดสิบ <11. S 1> เอ็ดเหรียญเออราคา ก้าวเฮี่ยอเลยเขากไซส์เรากันอ่ะก็ตอนแรกมึงถามมึงบอกเขามีเดียมเออไอ้เฮียนี่ไซส์ใหญ่แล้วเพิ่มไปสองตอนใช่เพเอ็ดเอาสองดอนเองเพื่อนได้อันใหญ่อ่ะเช่หะสิบห้าหารสามห้าเหรียญสิบเจ็ดสิบเจ็ดแล้วเพื่มเพิ่มยังท้ามิ่มสั่งเพิ่มอันสิบเจ็ดสังไอไก่อ่เออไม่ติดยูสั่งเดียวเพิ่มเลย โอ้โหแม่งฉันล้มละลายแล้วไอ้เฮียมามือเดียวไม่รู้ซะแล้วเมาแล้วเมาแล้วไม่ไหวไอะเฮียมึงได้อยู่หลัางจานเนี่ยเหมือนฮะน้องก็อยู่หลัางจานเลยนะมันตุ้มนีตังคโอยี่หรอก็มึงบอกช่วงนี้ต้องใช้ตังคเนี่ยใช่จัดให้สุดๆนะครับนี่เฮียเขาแม่งสุดจริง เด็ดใช่ปากแกแม่งสุดจริงวะเยอะเลยชว์หมดเลยต่อเนะาะสั่งไอ้แก้วใหญ่นะครับสุดสุดจริง yeah. <c oughs> สั่งเพิ่มมาก่ลย แล้วแต่แตผมว่กลับไปกินเ้าวบ้กินเนื้อพิการอะไรผมป่ะหยัดเลยแบเกลือเกลือกระหยัดนะนะครับทุกคนอิ่มแล้วโอ้โหเดี๋ยวเป็นซากนะครับผมดูดิจวดจวดเท่านั้นเลยเพราะว่าเพราะว่าโอ้โหอร่อยนะครับอิ่มๆแล้วอิ่มเลย หนตะวิ่งเนี่ยสุดนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนผมจะน,นั่งดื่มกันต่อนะผมก็จะกลับละกลับไปนอนแล้วครับผมสุดทุกคนต้องมาลองนะ Is here นะครับผมสั่งซอสเอ่อเฟรนมิง่งฮันนี่กระิกนะเฟรนมิง่งฮันนี่กระิก,กลองได้นะมันหวานเผ็ดๆนิดน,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 นึงฉ่ำ Get s h a p e for today b r o get some nice dinners right? mm hmm. get shape today with some good jacket for my dad b r o uh huh uh huh yeah ข้างนอกกัน <Morris> ท <aí> <yah oo> <Buzz> <dolls> <op> ั้คนนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยเป็นบาร์นั่งดูเซลนั่งดูนั่งดู ทีล่างนะอ๋ออ๋อนี่นะครับเรียบร้อยครับทุกคนกับหอกันครับอิ่มละฝนตกเฉยนะครับก็รีบกลับหอรีบกลับห้องอาบน้ำนอนครับผมจะเจอกันคราวหน้านะว่าจะไปกินร้านไหนต่อทำอะไรต่อครับไลค์ซับสไคร์ e for more, b r ็ ไปกดติดตามไอจี yeah กดไอจีวยครับติดตามไ G ติดตามข่าวสาร alright เอาเชงคจุดไกลผมมอก h i ช good shit, good shit.